หลวงปู่เพียร วิริโย พระที่หลวงตามหาบัวบอกว่าเป็นผู้สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง หากจะกล่าวถึงพระอรหันต์ในสายธรรมกรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นในยุคปัจจุบันนี้ ชื่อของหลวงปู่เพียรจะต้องมีติดอยู่หนึ่งในนั้นด้วยเป็นแน่นอน แต่ทว่าคนส่วนมากกลับไม่ค่อยรู้จักท่าน เพราะหลวงปู่ท่านเป็นพระรุ่นหลังๆ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน องค์หลวงตามหาบัวบอกว่าหลวงปู่เพียรนี้เป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่าน นอกจากนี้แล้วหลวงตามหาบัวยังได้สรรเสริญคุณธรรมของหลวงปู่เพียรให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังว่า ท่านเพียรท่านเป็นพระที่สมควรแก่อนุสรณ์ทุกอย่าง จะก่อเจดีย์ก็ได้ อะไรก็ได้ พูดชัดเจนเลยว่า ท่านเพียรนั้นเป็นผู้สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างรอบตัวบ่งบอกหมดเลย มันก็แปลกอยู่นะ เครื่องบริคงบริขารอยู่ในนั้น เลยกลายเป็นพระธาตุไปหมด ท่านเพียรนี้สิ้นสุดทุกอย่างแล้ว บอกชัดเจนเลยสิ้นสุดทุกอย่าง สมควรจะก่อเจดีย์กราบไหว้บูชาได้ เรียกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ทุกส่วน ในสมัยปัจจุบันเรียกว่าพระอรหันต์ พูดชัดๆอย่างนี้ละท่านเพียร หลวงปู่เพียร วิริโย ท่านเกิดในวันพฤหัสบดี ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ณ บ้านศรีฐาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดอุบลราชธานี ท่านมีชื่อเดิมว่าเฟือน นามสกุลจันได ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเพียร ก่อนที่ท่านจะเกิดนั้นแม่ของท่านบอกว่าได้ฝันว่ามีสายแห่ พันคอของลูกที่อยู่ในครรภ์ ซึ่งตรงนี้โบราณถือว่าเป็นนิมิตหมายที่บ่งบอกว่าเด็กคนนี้ต่อไปในอนาคต จะต้องได้บวชเป็นพระแน่นอน และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เรื่องการบวชนั้นหลวงปู่เคยคิดอยากจะบวชตั้งแต่เป็นเด็กนู่น ขณะที่คิดนั้นอายุของท่านก็ห้าขวบเอง สาเหตุเพราะมองเห็นว่าการทำนานั้นมันคงจะเหนื่อยมาก จึงไม่อยากจะทำนา ท่านเคยได้นิมิตเห็นความตาย ความรู้สึกตอนนั้นมันเหนื่อยมากเหมือนใจจะขาด เหมือนกับว่าจะตายจริงๆ ครั้งหนึ่งท่านไปนั่งอยู่ใต้ถุนเรือนที่เขาทอหูก จิตพลันคิดถึงความตายขึ้นมา ท่านบอกว่าโอ้ยมันสลดสังเวชนะ นี่ละวาสนาของเราเราเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ มันมีนิสัยติดมา อีกวันหนึ่งหลับไปฝันว่าได้บวชเป็นสามเณร ดีใจมากและมีความสุขมากในฝันตอนนั้น พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา อ้าว ไม่ใช่ซะนี่ เมื่อระลึกถึงความฝันของตนท่านยังพูดอีกว่าคราใดที่เห็นผ้าจีวรของพระภิกษุสามเณร ท่านจะมีความยินดีและความสุขเช่นเดียวกัน ในวัยเด็ก หลวงปู่ท่านมักจะรู้สึกสงสารโยมพ่อโยมแม่มาก ที่ท่านต้องเหนื่อยจากการทำงานทำนา หลวงปู่จึงไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน เพราะต้องอยู่ช่วยพ่อแม่ทำงาน เหตุนี้มันจึงทำให้หลวงปู่อ่านเขียนหนังสือไม่ค่อยได้ ช่วงอยู่ในวัยหนุ่มก่อนจะบวชนั้น หลวงปู่ก็เคยคิดชอบสาวๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็แปลกที่ไม่เคยคิดที่จะมีครอบครัวเลย เพราะมองเห็นว่ามันคงไม่สนุกแน่ เวลาเห็นคนอื่นเขามีครอบครัว แล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัว และต้องเหนื่อยมาก เพื่อลูกเพื่อเมีย เลยคิดว่าถ้าเรามีบ้าง ก็เอาไว้โน่นละ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีโน่น จึงค่อยมี และมีความคิดอยู่ลึกๆว่าถ้าเราได้บวชมันคงจะเป็นคนละโลกกับการมีลูกมีเมียเป็นแน่ หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า ในอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นลูกของหลวงตามหาบัว โดยองค์หลวงตาได้บอกกับท่านเอง และก็เคยเกิดเป็นลูกของแม่ชีแก้วเสียงล้ำ โดยทราบจากการบอกเล่าของคุณแม่ชีแก้วเอง เมื่อคราวที่เข้าไปที่สำนักบ้านห้วยทราย หลวงปู่ได้เล่าอีกว่าอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นน้องชายของหลวงปู่สิงห์ทองธรรมวโร แห่งวัดป่าแก้วชุมพล และได้เคยเกิดเป็นหมู่เป็นพวก ร่วมสร้างบุญบารมีมากับหลวงปู่บุญมีปริปุณโญหลายภพหลายชาติ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในชาตินี้ท่านจึงสนิทสนมกันมาก เป็นคู่กัลยาณมิตรที่สำคัญของกันและกัน สามารถพึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ หลวงปู่เพียรได้เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสังกัดธรรมยุตตนิกาย เมื่อตอนอายุได้ ยี่สิบสอง ปี โดยก่อนบวชนั้น ท่านได้ไปถือนาคเป็นผ้าขาวที่วัดป่าศรีฐานใน และยังได้รับการฝึกข้อวัดปฏิบัติเบื้องต้นเสียก่อน ด้วยเหตุที่ว่าตัวท่านอ่านเขียนหนังสือไม่ได้นั้น จึงทำให้การท่องคำขานนาคเป็นไปด้วยความยากลำบาก ท่านจึงต้องท่องเป็นคำต่อคำไปเรื่อยๆจนจบบท ที่สำคัญต้องท่องให้คล่องปากอย่างถูกต้องอีกด้วย ท่านต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมากในการท่องคำขานนาค ปรากฏว่าท่านได้ใช้เวลาทั้งหมดในการท่องคำขานนาคประมาณสามเดือน จึงสามารถท่องจำได้ทั้งหมด พอท่านพระอาจารย์บุญช่วยเห็นว่าหลวงปู่ได้ฝึกหัดข้อวัดปฏิบัติเบื้องต้น ได้พอสมควรแล้ว จึงอนุญาตให้ท่านเข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้ ท่านจึงได้เข้ารับการอุปสมบทณวัดป่าศรีฐานใน เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบ โดยได้รับฉายาว่าวิริโย ซึ่งแปลว่าผู้มีความพากเพียร หลังจากอุปสมบทแล้วก็ได้อยู่จำพรรษาที่วัดป่าศรีฐานใน เพื่อศึกษาปริยัติธรรม และหลังจากพรรษาที่สองผ่านไป หลวงปู่เพียรท่านก็ได้พบกับกัลยาณมิตรองค์สำคัญที่สุด ที่สามารถพึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ ซึ่งกัลยาณมิตรท่านนี้ก็คือหลวงปู่บุญมีปริปุณโญ แห่งวัดป่านาคูนนั่นเอง ท่านทั้งสองได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่นมานาน ต่างก็มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปกราบนมัสการและขอฟังเทศน์ฟังธรรม ซึ่งตอนนั้นองค์หลวงปู่มั่นได้พักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เมื่อพร้อมกันแล้วจึงได้ออกเดินทางทันที โดยได้เดินจาริกไปเรื่อยๆ เจอที่ตรงไหนที่เหมาะต่อการพักภาวนา ก็หยุดพักภาวนาก่อนชั่วระยะหนึ่ง แล้วจึงเดินทางต่อ ท่านทั้งสองมีความประสงค์อยากจะกราบพระธาตุพนม จึงได้เดินทางแวะไปกราบพระธาตุพนม ในช่วงระหว่างเวลาแห่งการเดินทางอยู่นั้น หลวงปู่ทั้งสองได้ประสบกับโรคภัยรุมเร้า จึงได้ผลัดกันดูแลกันและกัน เหตุการณ์ตรงนี้หลวงปู่บุญมีได้เมตตาเล่าให้พระฟังว่า ผมกับอาจารย์เพียรได้พากันป่วยอยู่บ้านม่วงไข่ตอนเดินทางไปกราบพระธาตุพนม ตอนนั้นได้ผลัดกันดูแลกันและกัน รักษากันตามมีตามได้จนหาย แล้วค่อยเดินทางกันต่อ ผมกับอาจารย์เพียรนั้นว่ากันตามนิสัยแล้วไม่ตรงกันไม่เข้ากัน แต่ก็ไม่ถือกัน หนักเบาต่างองค์ต่างไม่ถือกัน เพราะรู้จักนิสัยกันแล้ว ผมกับอาจารย์เพียรนั้นพูดได้ว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกัน พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ หลวงปู่ทั้งสองได้เดินจาริกธุดงค์ไปจนถึงจังหวัดสกลนคร ก็ได้พบกับหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ซึ่งท่านกำลังสร้างวัดป่าแห่งหนึ่งอยู่ณพื้นที่ป่าช้า จึงได้เข้าไปกราบนมัสการและขออยู่จำพรรษาด้วย เพราะใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว แต่หลวงปู่อ่อนญาณสิริ ท่านบอกให้ไปจำพรรษาอีกวัดหนึ่ง ซึ่งวัดนั้นมีชื่อว่าวัดป่าบ้านหนองโดก เพราะวัดที่ท่านกำลังก่อสร้างนี้กุฏิเต็มหมดแล้ว เมื่อได้มาอยู่ใกล้ร่มบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ทั้งสองจึงเร่งความเพียรภาวนากันอย่างมากจนตลอดพรรษา ในช่วงกลางพรรษาหลวงปู่เพียรท่านได้นิมิตเห็นโยมแม่ของท่านเสียชีวิต ท่านก็ได้กำหนดรู้ตามไปในนิมิตนั้นจนแน่ใจว่าแม่ของท่านคงเสียชีวิตจริงๆนั่นแหละ ภายหลังได้กลับไปเยี่ยมบ้าน แล้วได้พูดคุยสอบถามโยมพี่สาวของท่าน ซึ่งปรากฏว่าเรื่องราวต่างๆก็ตรงกับในนิมิตในครั้งนั้นทุกประการ นอกจากนี้แล้วในพรรษานี้ก็ยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวกับนิมิตภาวนาของท่าน คือแต่เดิมหลวงปู่เพียรนั้นท่านจะอ่านเขียนหนังสือไม่ได้เลย แต่ด้วยผลของการพากเพียรภาวนาของท่าน ได้มีตัวหนังสือมาปรากฏในสมาธิภาวนา ท่านจึงกำหนดเรียนหัดอ่านหัดเขียนหนังสือในสมาธิภาวนานั้น เหตุการณ์นี้ปรากฏอยู่หลายวันติดต่อกัน เริ่มแรกในสมาธินิมิตนั้น ท่านได้ยินแต่เสียงพูดคุยกัน และมองเห็นกระดานดำอย่างชัดเจนมากขึ้น พร้อมกับมีตัวหนังสือปรากฏอยู่บนกระดานดำนั้น ท่านว่าเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่มาก ครั้นต่อมาก็มีคนมาปรากฏในนิมิต คอยเขียนและอ่านให้ท่านดู ท่านจึงได้เขียนและอ่านตาม คล้ายกับครูสอนหนังสือหน้าชั้นเรียน หลวงปู่จึงได้หัดอ่านหัดเขียนหนังสือนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งท่านสามารถที่จะอ่านและเขียนหนังสือได้ดี นิมิตนั้นจึงได้หายไป หลังจากนั้นเมื่อมีเวลาว่าง ท่านก็จะหัดอ่านหัดเขียนหนังสืออยู่เป็นประจำ ท่านเล่าว่าบางทีเขียนได้เป็นเล่มๆ พอหมดเล่มแล้วก็นำไปเผาไฟทิ้ง และในบางครั้งท่านพระอาจารย์สิงห์ทองก็เคยสอนให้หลวงปู่ ฝึกอ่านฝึกเขียนหนังสือเหมือนกัน ซึ่งในภายหลังเพราะเรื่องนี้เองเป็นเหตุ จึงทำให้องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ได้เมตตาเรียกหลวงปู่สมัยอยู่ที่ห้วยทรายว่า สมุเพียร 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 ย้อนกลับมาในช่วงก่อนที่จะได้จำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองโดก ตามคำของหลวงปู่อ่อนญาณสิรินั้น เมื่อหลวงปู่เพียรและหลวงปู่บุญมี ได้เดินทางไปถึงวัดป่าหนองโดกได้สี่วันพอดี ได้มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเดินทางมาแวะที่วัดป่าหนองโดก เพื่อจะเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น หลวงปู่เพียรและหลวงปู่บุญมีจึงได้ถือโอกาสขอร่วมเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นด้วย ไปฟังเทศน์ฟังธรรมท่านครั้งแรกหลวงปู่เพียรท่านเล่าว่า ฟังธรรมะครูบาอาจารย์ใหญ่มั่นครั้งแรกนี่บ่ฮู้เรื่องเลย เหมือนควายตัวหนึ่งบ่ฮู้จักหยัง เพราะบ่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เมื่อท่านได้ไปกราบฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงปู่มั่น ทำให้หลวงปู่เพียรและหลวงปู่บุญมีได้รู้จักกับองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่าน ซึ่งก็คือองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ซึ่งขณะนั้นองค์หลวงตามหาบัวได้อยู่ศึกษากับองค์หลวงปู่มั่น ที่สำนักวัดป่าบ้านหนองผือนั่นเอง ภายหลังต่อมา ท่านได้ติดตามองค์หลวงตามหาบัวมาช่วยสร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้น หลวงปู่เพียรวิริโย ท่านได้มีโอกาสไปพักภาวนาอยู่กับครูบาอาจารย์หลายรูปมาก ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมปัตโต หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่บัวสิริปุณโญเป็นต้น ขณะที่ท่านได้อยู่ปฏิบัติกับองค์หลวงตามหาบัวนั้น ท่านเล่าว่า องค์หลวงตามหาบัวไม่ได้ประชุมอบรมภาวนาทุกวัน แต่จะประชุมเป็นครั้งเป็นคราวไป ถ้าวันใดจะมีประชุม องค์ท่านก็จะบอกล่วงหน้าก่อน สำหรับตัวท่านเองนั้นเมื่อติดขัดในการปฏิบัติภาวนา ก็ไม่เคยได้กราบเรียนถามองค์หลวงตาเลยสักครั้ง แต่องค์หลวงตาท่านเหมือนจะทราบได้เอง เวลาองค์ท่านลงมาเทศอบรม องค์ท่านจะเทศอธิบายตรงที่ตัวท่านกำลังติดข้อง โดยไม่ต้องกราบเรียนเลย บางครั้งองค์หลวงตาท่านจะเมตตามาชี้แนะตัวท่านถึงกุฏิที่พักเลยก็มี ท่านว่าท่านได้นำเอาอุบายที่องค์หลวงตาเมตตาสอนนำมาพิจารณา เพราะเป็นธรรมแท้ ในการพิจารณาครั้งแรกๆ แม้จะเป็นการด้นเดา แต่ก็เป็นการพิจารณาอบรมโดยการน้อมเข้ามาสู่ตน โดยได้ถือหลักทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดความชำนาญเพื่อให้เกิดปัญญา ในส่วนของสมาธิท่านสอนว่าแม้ความสงบจะมีไม่มาก ก็สามารถทำให้เกิดปัญญาได้ แต่จะเป็นปัญญาอย่างหยาบ และเมื่ออบรมให้จิตมีความสงบมากขึ้น มีกำลังสมาธิมากขึ้น การพิจารณาจะทำให้เกิดอุบายที่แยบคาย และเกิดปัญญาอย่างกว้างขวางขึ้นเป็นลำดับลำดา เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนั้น นักภาวนาจะต้องนำมาพินิจพิจารณาด้วยอุบายแห่งสติปัญญาอยู่เสมอๆ ท่านว่าอุบายวิธีสั่งสอนของครูบาอาจารย์นั้น มีทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางอ้อมนั้นก็เพื่อให้เราได้ใช้ปัญญาค้นคิด ถ้าบอกหมดก็จะกลายเป็นสัญญาความจำไป ไม่ใช่ปัญญาแท้ จำเป็นอย่างยิ่งที่นักภาวนาจะต้องคิดค้นด้วยอุบายต่างๆเอง เพื่อให้เกิดสติปัญญาเป็นสมบัติของตน ในระหว่างพรรษาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลวงปู่เพียรได้นิมิตเห็นโยมแม่ที่เสียชีวิตแล้วมาหาท่าน มาในลักษณะผ้านุ่งขาดขาดเก่าๆ ท่านก็เลยพิจารณาว่าโยมแม่คงจะไปตกในอบายภูมิที่ลำบากกระมัง ท่านก็เลยอยากสงเคราะห์โยมแม่ให้ได้สุคติภพ จึงได้นำผ้าขาวซึ่งชาวบ้านนำมาถวายท่าน เอาไปให้หลวงปู่ล่าชักบังสุกุล เพื่ออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่โยมแม่ จากนั้นภายหลังโยมแม่ของท่านก็มาปรากฏในนิมิตอีกครั้ง มาในลักษณะผิวพรรณวรรณะสวยสดงดงาม ท่านว่าโยมแม่คงจะได้รับบุญกุศลที่ลูกอุทิศให้แล้ว เลยมาปรากฏให้เห็นอีก ในพรรษาที่เก้าหลวงปู่เพียรได้ไปจำพรรษาที่จังหวัดจันทบุรี กับองค์หลวงตามหาบัว มีครูบาอาจารย์หลายรูปได้เดินทางมาจำพรรษาด้วย มีพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่เพ็ง หลวงปู่ลี พระอาจารย์สวัสดิ์สมณเณรน้อยเป็นต้น ขณะที่หลวงปู่เพียรได้อยู่อบรมภาวนาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนี้ ได้มีลูกสาวของชาวสวนผลไม้ชาวจังหวัดจันทบุรี เกิดมาชอบพอในตัวท่าน แต่ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายหญิงจะชอบอย่างเดียวเท่านั้น ผู้เป็นพ่อของหญิงคนนั้น ก็ยังมีความพอใจในตัวท่านด้วย คือแกอยากจะได้ตัวท่านมาเป็นลูกเขย แกเลยออกอุบายโดยนิมนต์เจาะจงเฉพาะตัวท่านให้ไปรับบิณฑบาตที่บ้านเพียงรูปเดียว หนักเข้าหนักเข้า ก็นิมนต์ท่านให้ไปฉันอาหารที่บ้านเลย เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกสาวของตนได้พบกับท่านเต็มๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยๆ จนกระทั่งหลวงปู่ได้พิจารณาดูเห็นว่าไม่ค่อยเหมาะสมแล้ว ภายหลังท่านจึงได้นำเรื่องนี้ไปกราบเรียนให้พ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงตามหาบัวทราบ องค์หลวงตามหาบัวท่านได้สั่งกำชับว่าต่อไปนี้ ไม่ต้องไปรับบิณฑบาตและฉันที่บ้านของเขาอีก เมื่อพ่อของหญิงสาวคนนั้นเห็นว่าหลวงปู่ไม่เล่นด้วยแล้ว เขาจึงยุติไว้แค่นั้น เหตุการณ์ต่างๆจึงผ่านไปได้ด้วยดี พรรษาต่อมาหลวงปู่เพียรได้ไปพักอยู่จำพรรษาภาวนากับองค์หลวงปู่ขาวอนาลโย ในระหว่างพรรษานั้น กามราคะอย่างแรงได้เกิดขึ้นกับท่าน หลวงปู่ท่านเล่าว่า โลกมันบ่น่าอยู่เลย มันร้อนมันล้น มันอุ้งมันอังอยู่ภายใน แต่การประกอบความภาคความเพียรกับบ่ถอย สู่มันอยู่จังสั่นละ บ่ยอมอ่อนให้กับมัน เฮ็ดความเพียรอยู่เบิดมือ และเดินจงกรมทำความเพียรอยู่เบิดมือเมิดคืน เอามันอยู่จังสั่นละ ซึ่งเรื่องกามราคะนี้ได้สร้างความทุกข์ให้แก่ท่านมากพอสมควร แต่ด้วยความที่ท่านไม่ลดละในการประกอบความภาคความเพียร ผลสุดท้ายแล้วกามราคะนั้นได้สงบตัวลง เคยมีผู้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่เคยมักผู้สาวบ่ ท่านเมตตาบอกว่าเคยอยู่ แค่นั้น หลังจากนั้นต่อมาหลวงปู่เพียร วิริโย ท่านได้ไปพักจำพรรษาภาวนาอยู่หลายแห่ง และแห่งที่สำคัญที่ท่านไม่ลืมเลยก็คือ การพักภาวนาที่ถ้ำขาม กับองค์หลวงปู่ฟั่นอาจาโร การภาวนาที่ถ้ำขามนี้จิตของหลวงปู่เพียรได้พัฒนาจนถึงที่สุดแห่งธรรม สามารถทำลายเชื้อแห่งการเกิดได้หมดสิ้น ประจักษ์แจ้งในหัวใจว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปของเราไม่มีอีกแล้ว ต่อมาท่านได้จาริกไปพักอยู่จำพรรษากับครูบาอาจารย์ต่างๆอยู่หลายปี จนมาถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านได้จาริกธุดงค์มาทางหมู่บ้านหนองกอง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ได้มาพบกับวัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่มีพระอยู่อาศัยเลย ท่านเลยถือโอกาสพักอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็จาริกต่อไป โดยได้ไปอยู่กับหลวงปู่ขาวที่ถ้ำกลองเพล ก่อนจะเข้าพรรษาชาวบ้านหนองกองได้มากราบขอความเมตตาจากหลวงปู่ขาว ให้ช่วยส่งพระไปจำพรรษาที่บ้านหนองกอง เพราะที่บ้านหนองกองนั้นไม่มีพระอยู่จำพรรษาเลย หลวงปู่ขาวจึงได้พูดกับหลวงปู่เพียรว่า จะไปได้ไหม หลวงปู่เพียรท่านทราบความประสงค์ของหลวงปู่ขาวแล้ว จึงได้ให้ญาติโยมนำเรื่องนี้ไปกราบเรียนขออนุญาตจากองค์หลวงตามหาบัวอีกทีหนึ่ง เมื่อองค์หลวงตาท่านทราบและอนุญาตแล้ว หลวงปู่เพียรจึงได้กราบลาหลวงปู่ขาว เดินทางมาจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองกอง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งท่านละสังขาร ส่วนธรรมโอวาทของหลวงปู่นั้น แอดมินขอนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ เฮ็ดความเพียรนี่ละเว้ยมันดี เพียรละเพียรว่าง บ่ได้เพียรเอา เพียรเบิ่งกายเบิ่งใจเจ้าของหันละ บ่ให้ไปไส เบิ่งให้มันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้มันเห็นอสุภะอสุภัง ให้มันเห็นสมุทัยนิโรธมรรคหันละมันจังจะดี สวรรค์นิพพานมันบ่ได้อยู่กับไผ มันอยู่กับใจเฮานี่ละ ภาวนาเพียรเบิ่งให้มันเห็นจิตเห็นใจเจ้าของ อย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเปล่าๆ ให้เฝ้าทำความเพียรภาวนา ตรงใดว่าเหมาะว่าดีก็เอา ในศาลาริมน้ำในป่า หรือตรงใดว่าดีว่าเย็นเอาเลยอย่าซ่า หนทางน่ะมีอยู่ สวรรค์มีอยู่ นิพพานมีอยู่ ขาดอยู่แต่ผู้สิเอาจริงนี่ละ ให้เร่งภาวนา เบิ่งจิตเบิ่งใจ อย่าส่งใจออกนอก ส่องเบิ่งใจอย่างเดียว เบิ่งอีหยังอีหยังก็บ่คือเบิ่งใจดอก เฮาพอใจ ชอบบ่ชอบก็อยู่นำใจ กายบ่เกี่ยว กายมันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ เกิดแก่เจ็บตาย แต่ใจนี่มันบ่เจ็บบ่ตายนำเด้ ฉะนั้นจึงให้มาเบิ่งใจ บ่ต้องไปเบิ่งแนวอื่น ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมานะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม ขออวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงสุขสมหวังดังปรารถนา เข้าถึงมรรคผลนิพพานกันทั่วหน้า โดยไม่ช้านานเทอญ ลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ